สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสมยงก็จะพาทุกคนไปเข้าวัดไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามนะคะ ที่อำเภอดำเนินสะดวกนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งเป็นวัด สายเดียวกับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ใครที่เป็นศิษย์หลวงพ่อสดทางวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ก็สามารถนั่งรถมาเอ่อนั่งสมาธิที่แล้วก็ร่วมทำบุญที่ ดำเนินสะดวกได้นะคะ ซึ่งจะมีรถรับส่งฟรีนะคะ ซึ่งสมัยก่อนคุณครูสมยงจะเป็นศิษย์วัดหลวงพ่อสดนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงป๋านั่นเองนะคะ ก็ได้มาร่วมทำบุญกับหลวงป๋าประจำนะคะ ก็หลังจากที่หลวงป๋าได้ไปจากเราไปห้าปีแล้วนะคะ คุณครูก็ยังคงแวะเวียนมาเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสได้แวะมาค่ะโดยก่อตั้งมาจากหลวงป่านะคะ พระเทพยานมงคลนะคะ หรือเอ่อพระเสริมชัยนะคะ สมัยก่อน แล้วก็ได้เปลี่ยนเจ้าอาวาสใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถมาร่วมทำบุญสร้างพระมหาเจดีย์ได้นะคะ ทุกคน และนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมที่ สงบด้วยนะคะ โดยสอนในเรื่องของสมาธินะคะทุกคน แล้วก็มีการเปิดโรงเรียนนะคะเรียนธรรมด้วยนะคะที่นี่ ที่สนใจในเรื่องของปฏิบัติธรรมแนวประธานสี่นะคะ ก็สามารถมาปฏิบัติธรรมในช่วงวันและเวลาสำคัญได้นะคะ โดยทางวัดจะมีปฏิทินให้ทางเพจแล้วก็เว็บไซต์นะคะ โดยมีการประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะ ทุกคนพิมพ์ไปว่าวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามดำเนินสะดวกราชบุรีได้เลยค่ะ โดยข้างในนะคะก็จะเป็น สถานที่วัดกว้างแล้วก็เป็นแหล่งธรรมชาตินะคะทุกคน